พงษ์นรินทร์เกียรติสูงเนินนะครับ วันนี้ถือว่ามา พบปะแล้วก็มาพูดคุยนะฮะมาพูดคุยเรื่องราวดีๆนะฮะก็ ขอสวัสดีนะฮะอันนี้แล้วก็เดี๋ยวยาวแล้วก็น้องแนนนะฮะวันนี้จะมา เล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสินค้าแล้วก็บริษัทนะครับ ซึ่งเป็นบริษัท วีไซนะฮะเดี๋ยวนำนี้เป็นบริษัทวีไซเป็นบริษัทอเมริกานะฮะ ตั้งอยู่ที่รัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกานะตั้งมาได้แปดปีแล้ว ขยายกิจการไปสามสิบห้าประเทศทั่วโลกนะครับสามสิบห้าประเทศทั่วโลกเลยฮะแล้วก็เข้ามาประเทศไทยประมาณสองปีละสองปีผู้คนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ วีไซนี่เขาทำอะไรนะฮะให้ให้ดูนิดนึงนะครับ นะ เป็นสำนักงานใหญ่ของบริษัทวีไซครับเนี่ยอยู่ที่ยูทาห์อเมริกานะฮะ ตั้งมา แปดปีแล้วนะครับ
ผู้ก่อผู้ก่อตั้งบริษัท
ครับ ผู้ก่อตั้งบริษัทนะฮะนี่เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทนะฝรั่งสามท่านเนี่ยเป็นพี่น้องกัน ซึ่ง วีไซเข้ามาประเทศไทยนะ โดยมีคุณโอสุภพงศ์นะฮะ เป็น manager เป็น ซี อี โอ นะครับคนนี้มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาหลายปีนะครับคนนี้ครับแล้วก็สำนักงานใหญ่ของวีไซไทยแลนด์อยู่ที่ถนนรัชดานะครับอยู่ที่ถนนรัชดานะใกล้ใกล้ใกล้
ใน ในกรุงเทพ
กรุงเทพนะครับ ถนนรัชดาใกล้ๆกับโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คใกล้ๆสถานีรถ
อันนี้จะเป็นศูนย์ของประเทศไทย
ครับประเทศไทยนะครับเป็นศูนย์ของประเทศไทยนะ เม็ดเนี้ยมันจะประกอบไปด้วยผลไม้สองอย่าง
อมไม่ได้เคี้ยวได้
เคี้ยวได้ครับ
พออมอะไรไม่ได้นะ
อ่าผมได้เคี้ยวได้แต่ที่มีฟันปลอมให้ให้ถอดฟันปลอมหมดนะครับแนะนำ
ติดฟัน
นะมันจะติดฟันแล้วก็โควิต้าตัวเนี้ย
เดี๋ยวก็หมด
มันจะประกอบไปด้วยผลไม้สองตัวเมื่อกี้ผมบอกว่าตัวผลคาร์บอรี่นะอีกตัวหนึ่งคือตัวดิงกรนะฮะอีกตัวดิงกรเบอรี่นะครับดิงกรเบอรี่มันจะมีวิตามินเยอะเหมือนกันฮะสองตัววิตามินเยอะนะครับช่วยในเรื่อง ระบบขับถ่ายเหมือนกันนะฮะ มีวิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน ซี นะฮะตัวดิงกรนะเพราะว่าเขามีเทคโนโลยี เอ ซี ทู ให้การดูดซึมได้เร็วนะฮะให้การดูดซึมได้เร็วตัวนี้มันช่วงเข้ามาช่วงประเทศเรา
เครื่องฟอกอากาศ
ครับ
มันเหมือนแอร์ไหม
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนแอร์ให้ความเย็นอย่างเดียว
อ๋อ
แต่ตัวเนี้ยฆ่าเชื้อแล้วก็กรองอากาศกรองฝุ่นครับ
มันเป็นเครื่องไฟฟ้า
เครื่องไฟฟ้าแต่มันใช้มอเตอร์ของญี่ปุ่นมันประหยัดพลังงานใช่ไหมฮะสินค้าแพ็กเกจเล็กสุดก็คือ สามพันหกร้อย สามพันหกร้อย แล้วก็ สามพันหกร้อย อาจจะได้สินค้าตัวนี้สามกระปุกแล้วก็แถมหนึ่งมูลค่า สี่พันแปดร้อย นะฮะแล้วก็อีกแพ็กเกจหนึ่ง เก้าพันเก้าร้อย เป็นโคปีต้าแล้วก็ เป็นอะไรก็แล้วแต่เราจะเลือกอีกไซส์หนึ่งคือเหมือน เก้าพันห้าร้อย แพ็กเกจสูงสุดคือ สามหมื่นแปดพัน นะครับ เอาสินค้าอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะเลือกให้เลือกหลายแพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจเนี่ยค่าคอมมิชชั่นผลตอบแทนต่างกันแพ็กเกจไปแล้วมีค่าแนะนำ นะใช่ไหมมีค่าแนะนำผมลงทุน ไซส์ S นะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหม ผมไปแนะนำอันนี้ใช่ไหมดีนะมันดีนะมาซื้อสินค้ากินใช่ไหมอันนี้ก็ลงมาเหมือนกันซื้อสินค้ากินใช้ เก้าพัน กว่าบาทใช่ไหม ผมจะได้ค่าแนะนำตรงนั้นก็คิดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี เป็นดอลลาร์ หาออกมาแล้วประมาณ หนึ่งพันหกร้อยกว่าบาทนะหนึ่งคนสองคนก็ใช่ไหมสามพันกว่าบาทแต่ถ้าภายในหนึ่งอาทิตย์สามารถแนะนำได้สองคนใช่ไหมเขาจะให้อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเป็นสี่พันแปดร้อยกว่าบาทนะประมาณนั้นคือคร่าวๆแต่เข้าใจเยอะจริงๆการทำธุรกิจบริษัทที่จะจ่ายค่าน้ำมันด้วยพอเราขึ้นตำแหน่งเรามีคะแนนถึงปุ๊บเขาจะจ่ายค่าน้ำมันเรานะฮะอยู่ที่แพ็กเกจที่เราจะเลือกนะครับ แล้วบริษัทนี้จ่ายทำไมต้องมาตัดสินใจทำไมต้องมาร่วมธุรกิจกับนี่ เพราะว่าเป็นบริษัทที่มั่นคงนะฮะเข้ามาประเทศไทยไม่กี่ปีแล้วก็เขาจ่ายเยอะธุรกิจนะครับและที่สำคัญ การทำเครือข่ายแบบเดิมๆถ้าต่างคนต่างทำนะมันจะไม่โตนะครับ คนคนเก่งก็ไปคนเดียวใช่ไหมเราเลยมาตกลงกันเรามาทำหมายว่าเพราะเราจะมีเราสามเนี่ยเราจะทำงานด้วยกัน คือช่วยกันทำงานนะครับถึงแต่ทุกคนทำสามหน้าที่สามหน้าที่คืออะไรครับคือหนึ่งซื้อสินค้าซื้อแพ็กเกจสินค้าไปแล้วใช่ไหมสองทุกคนมีหน้าที่ต้องซื้อกินซื้อใช้ทุกเดือน เดือนละหนึ่งครั้งนะฮะสองพันสี่ร้อยถึงสองพันหกร้อยบาทแล้วแต่สินค้าการซื้อแต่ละครั้งมีคะแนนไว้คำนวณรายได้ให้ด้วยนะฮะ สามใช้ดีแล้วบอกต่ออย่างน้อยสองคนจะช้าจะเร็วใช่ไหมถ้าทุกคนทำอย่างนี้ได้นะฮะมันก็ไม่เหนื่อย เราเราบังคับโครงสร้างนะฮะเราบังคับโครงสร้างนะฮะช่วยกันทำนะคนมาก่อนก็ช่วยคนทีหลังพูดคุยไม่เป็นเราก็พูดคุยให้ใช่ไหมถ้าคนสนใจประมาณนี้